สวัสดีค่ะ คลิปนี้ดูดวงรายเดือนของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ คลิปนี้ถึงคิวของคนราศีกุมนะ คนกุมทบทวนกันนิดนึงนะ คนกุมก็คือคนที่เกิดอยู่ช่วงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคมนะคะ กับอีกกลุ่มหนึ่งที่เหมาะสำหรับคลิปนี้นะ ที่ต้องดูคลิปนี้ก็คือ ลัคนากุมนะคะ ลัคนาเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเกิดเนาะไปคำนวณลัคนานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครรู้เวลาเกิดก็ไปสามารถคำนวณที่เว็บตามเว็บไซต์อย่างง่ายมาใช้ได้เหมือนกันนะคะ มาดูว่าในเดือนกุมภาพันธ์นะมีเรื่องอะไรที่ไพ่มาบอกเรามั่งนะคะ ข่าวมีการแจ้งข่าวเกิดขึ้น มีข่าวเป่าแตรนะคะ แตรเนี่ยหมายถึงการส่งสัญญาณนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมีข่าวที่ คนกลุ่มจะได้รับ แล้วมันมีความเป็นไปได้ที่ข่าวนั้นจะมาแบบจวดๆเนี่ย Tower เนี่ยคือมันไม่มีเค้าลางมาก่อนเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกระทันหันมาแบบจวดๆนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้รับข่าวร้อนข่าวจวดเข้ามานะ เดือนกุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็มัน อาจจะเกี่ยวพันกับเรื่องตรงนี้ด้วยก็ได้นะคะ ไอตัว10ดาบตรงนี้เนาะ10ดาบตรงนี้เป็นตำแหน่งของคนของเพื่อนเพื่อนร่วมงานคนรู้จักอย่างเงี้ยคนที่ไม่ใช่ คนในครอบครัวเราอะนะมันอาจจะมีเรื่องเกิดขึ้นกับคนรู้จักคนคุ้นเคยนะคะ หรือไม่ว่ายังไงก็ตามอาจจะเกิดขึ้นกับ ตัวคุณด้วยเนาะเพราะฉะนั้นระวังด้วยนะคะไอตัวไพ่ Tower เนี่ยมันจะเป็นในลักษณะของสิ่งที่มันเกิดแบบจวดๆเกิดแบบไม่คาดคิดอะ งั้นให้ระวังเรื่องอะไรมั่งระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะไปไหนมาไหนต้อง make sure นะคะจะขับรถขับลาเนี่ยตรงสติเนี่ยให้ครบถ้วนนะถ้าง่วงเนี่ยอย่าไปนะถ้าเมาอย่าไป ถ้าไปต้องไม่ใช่เราเป็นคนขับนะคะว่าต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะ นอกจากเรื่องอุบัติเหตุมีเรื่องอะไรอีกเรื่องที่มันไม่คาดฝันนะเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยนะคะ บางทีไม่ได้เตรียมการมาก่อนนะว่าจะทะเลาะกันซะงั้น เนาะคนส่วนมากทะเลาะกันก็ไม่ได้เตรียมการมาก่อนนะ <laughs> นะคะส่วนมากนะแต่มีบางคนที่มันเตรียมการมาก่อนนะแต่ว่าที่จะเกิดขึ้นกับเราเดือนเนี้ย ไม่ได้เตรียมการนะคะอยู่ๆเกิดขัดแย้ง กันซะอย่างนั้นทะเลาะกันซะอย่างนั้นนะคะเพราะมีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้หรือแม้แต่เรื่องของการเจ็บป่วยนะป่วยแบบกระทันหันไม่สบายกระทันหันอย่างเงี้ยนะคะตำแหน่งนี้โดยเฉพาะคนที่อยู่ช่วงอายุ 30-33 นะคะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษอีกช่วงหนึ่งคือ 44-46 แล้วก็ 57-59 นะคะคุณต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะ ไพ่ของการตัดสินใจขึ้นมาทั้ง Judgment ทั้ง2ดาบนะคะ หมายถึงการตัดสินใจที่จะมีเข้ามา มีเรื่อง ราวที่จะต้องตัดสินใจ มีเหตุที่คุณจะต้องตัดสินใจนะคะ และเป็นเรื่องที่2ดาบนี่คือลังเลอะนะ คือยังไม่อยากตัดสินใจ ตัดสินใจยังไม่ได้นะคะ มันจะเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างจะยากอยู่นะคะ มีเรื่องให้คิดไม่ตกนะ มีเรื่องของ ที่มันขัดแย้งในใจคุณอะคือขัดแย้งกับความรู้สึกของคุณนะคะ เพราะฉะนั้น มันจะคิดยากหน่อยนะมีเรื่องยากให้คิด 5ไม้เท้ากับ5ดาบ 2อันนี้เป็นโทนเดียวกันเลย โทนอะไร โทนของการแบบ ห้ำหั่นห้ำหั่นนะ มีเรื่องของการขัดแย้งนะคะ 2ตัวนี้นะ ขัดแย้งไม่ลงรอยกัน มันก็ไปตรงกับตัวนี้พอดีเลยเนาะดังนั้นสิ่งที่บอกอะคือต้องระวังเรื่องของการทะเลาะการขัดแย้งนะคะ มีเรื่อง การถกเถียงกันอย่างนี้นะ มีความวุ่นวายเกิดขึ้นดูสิเนี่ย วุ่นวายสายสมรนะเนี่ย ถ้าเป็นแม่ของข้าพเจ้าก็จะวุ่นวายสายสมรนะคือมีเรื่อง อีลุงตุงนางไปหมดนะห้าไม้เท้าเนี่ยรวมทั้งตัวนี้ด้วยมันจะมีเรื่องยุ่งๆเกิดขึ้นนะคะ เกิดขึ้นกับใครบ้างตำแหน่งนี้คือบริวารลูกน้องลูกหลานอย่างเงี้ยนะ บางทีคนในปกครองเนี่ยโอ้มันพูดไม่ฟังอะลูกน้องพูดไม่ฟังบอกลูกพี่ให้ทำงี้ ลูกน้องไปทำอีกอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยเนาะหรือลูกเราหลานเราหรือคนในปกครองของเราเนี่ยบอกให้ทำไปซ้ายมันไปขวาซะงั้นนะเป็นช่วงจังหวะที่เขาดื้อเขาไม่ค่อยจะฟังเราสักเท่าไหร่นะคะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยอยู่ในโอวาทภาษาบ้านแม่หมอเรียกว่าลืนความนี่มีการลืนความเกิดขึ้นนะคะคือไม่ฟังความเราอะนะ งั้นก็ต้องระวังนิดนึงมันอาจจะก่อให้เกิด การทะเลาะกันการ ไม่ชอบใจกันนะคะนอกจากนี้ อาจจะเป็นในลักษณะที่คือมันไม่ได้รับความร่วมมือนะขอความร่วมมืออะไรไปไม่ทำนะ ไม่ให้ความร่วมมือนะคะมีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้ แล้วก็ตำแหน่ง10ดาบนี่เนาะอย่างที่บอกอะเป็นตำแหน่งของคนรู้จักเพื่อนเพื่อนร่วมงานอย่างนี้นะ งั้น จะมีปัญหาอุปสรรคมาจากกลุ่มคนเหล่านี้ปัญหานำมาโดยคนกลุ่มนี้นะคะมีเกณฑ์ของการคือบางทีจะเป็นในลักษณะที่ มัน เป็นลักษณะของการคิดไม่ซื่ออย่างเงี้ยนะคือไอ้เพื่อนเพื่อนร่วมงานคนรู้จักเรามัน ใส่ร้ายลับหลังเงี้ยอ่ะหันหลังไม่ได้หันหลังนี่ แทงหลังเราเลยนี่พรุนนะคะ ไม่งั้นก็จะเป็นลักษณะคือ ชอบไปพูดเอาความดีใส่ตัวเอาชั่วให้เราอย่างเงี้ยอะ แล้วก็ไปเคลมผลงาน เราเอาไปเคลมเป็นของตัวเองโดยที่ไม่บอกไม่กล่าวเงี้ยไปพูดเอาหน้ากับเจ้านายไปพูดเคลมความดีกับคนอื่นอย่างเงี้ยนะโดยที่งานอะ เราเป็นคนทำอย่างเงี้ยโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวด้วยนะว่าเขาเอาไปเคลมเขาขโมยงานเราไปหรือเขาไปพูดเอาหน้าโดยที่เครดิตอ่ะมันควรจะเป็นของเรานะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องของการลอกงานการขโมยผลงานนะการไปพูดเอาหน้าด้วย ค่ะ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นบางทีโบ้ยความผิดให้เราด้วยนะพวกนี้นะมันเป็นช่วงที่ เพื่อนร่วมงานคนรู้จักไม่ค่อยเอื้อเฟื้อเราเท่าไหร่นะคะเป็นช่วงที่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเราแล้วเนี่ยโอ้ยความขัดแย้งเนี่ยมาเพียบเลยนะคะ เนี่ยรวมทั้งตัวนี้ด้วยนะตัวนี้จะเป็นในลักษณะโกงอ่ะ เนี่ยไอ้เจ้าเจ็ดดาบเนี่ยคือคิดไม่ซื่ออ่ะนะคะ อัน อาจจะทำให้เราเดือดร้อนนะ บางทีเราไม่ได้ทำอะไรหรอกแต่ไอ้คนที่มันหาเรื่องไง หาเรื่องก็โยนความผิดให้เราอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้น คุณต้องตั้งสติเนาะถ้าเผื่อมันมีข่าวอย่างนั้นเกิดขึ้นอย่าเพิ่งหุนหันพลันแล่นไปห้ำหันกันนะคะ เรื่องมันจะยิ่งจะไปกันใหญ่เนาะ เพราะฉะนั้นตั้งสติด้วยตั้งสติให้ดีด้วยนะ มีเกณฑ์ที่คือเป็นเดือนที่แม่หมอต้องบอกว่าคุณต้องตั้งการ์ดให้สูงตั้งการ์ดระมัดระวังเลยตั้งการ์ดเรื่องอะไรไม่ใช่เรื่องโควิดโควิดมันต้องตั้งการ์ดอยู่แล้วล่ะเรื่องนั้นอะ เรื่องที่ต้องตั้งการ์ดเพิ่มคือเรื่องของความสัมพันธ์กับผู้คน ที่คุณรู้จักนี่แหละ เรื่องของการคบคนนะคะมีเกณฑ์ที่ มันจะมีเกณฑ์ของคนรอบข้างเป็นพิษนะคนรอบข้างไม่ เป็นไปตามประสงค์ของเรานะคะคนรอบข้าง ไม่เอื้อเฟื้อเราคนรอบข้างใจร้ายกับเรานะมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้น อ่ะไปดูเรื่องของการเงินมั่งการเงิน Judgment กับเด็ก เหรียญบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เงินเข้ามานะ มีข่าวดีเล็กๆเกี่ยวกับการเงินนะคะซึ่งเงินที่จะมาเนี่ยอาจจะเป็นในลักษณะของเงินที่ เงินประกันอย่างเงี้ยนะเกิดจากการเคลมประกันอย่างเงี้ยนะคะคือจริงๆเราก็ไม่ค่อยอยากได้หรอกเงินจากการเคลมประกันเนี่ยแต่ว่าดูไพ่แล้วมันมีเกณฑ์ที่จะได้ไงเงินจากค่าความเสียหายอย่างเงี้ยนะ ค่าสินไหมอย่างเงี้ยนะ หรือไม่อย่างนั้นก็จะเป็นลักษณะของเงินที่มันเป็นเงินตกเบิกเงินปันผลอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินเข้ามา การงานก็ คืบหน้านิดหน่อยนะคะ ลักษณะของงานก็ยังไม่ก้าวหน้าเด่นชัดนะคะ ความรักเป็นไงตำแหน่งของความรักของคุณก็คือ7ดาบนะ7ดาบเลย7ดาบเห็นไหมว่าคนเนี้ยชายคนเนี้ย กำลังทำลับๆล่อๆอยู่นะแบกดาบ5อันเนี่ยไปนะคะเพราะฉะนั้น ให้ระวังเรื่องของถ้าใครมีแฟนมีคู่มีคนที่คบอยู่แล้วนะต้องระวังเรื่องของการปันใจ เรื่องของการแอบไปสนใจคนอื่นแอบมีใจให้คนอื่นเธอปันใจอะเคยฟังเพลงนี้ไหมไปหาฟังเถอะนะเพลงสมัยเก่ามากเธอปันใจนะคะ นั้นมีเกณฑ์ของการปันใจเกิดขึ้นแบบแอบๆแบบลับๆนะโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะเพราะฉะนั้นใครมีคู่มีแฟนระวังด้วยนะคะมีเกณฑ์ของมือที่3ที่มาแบบเงียบๆเงียบเชียบรู้ตัวอีกทีคือฟ้าผ่าหัวนะคะเพราะมันมีเกณฑ์สถานการณ์ไม่ค่อยน่าไว้วางใจเท่าไหร่นะ อ่ะโอเคน่าจะครบถ้วนบริบูรณ์สำหรับคนราศีกุมในเดือน กุมภาพันธ์นะคะสิ่งที่ต้องระวังสูงสุดคือเรื่องของความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งนะแล้วก็เรื่องของ ผู้คนรอบข้างที่เป็นพิษนะคะเราก็ระมัดระวังตั้งการ์ดสูงไว้ด้วยนะตั้งการ์ดสูงนะคะ อ่ะโอเคเนาะครบถ้วนบริบูรณ์นะ เราเจอกันอีกทีเดือนหน้านะคะอย่าลืมติดตามกันด้วยนะเป็นกำลังใจให้กันนะคะท่านที่กดไลค์กดแชร์ Subscribe ไว้แล้วต้องขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามาติดตามกันด้วยดีเสมอมาเนาะท่านที่หลงเข้ามานี่ครั้งแรกหลงเข้ามาฟัง กด Subscribe ด้วยนะคะเผื่อว่าเดือนหน้าอยากจะฟังครั้งต่อไปอยากจะฟังจะได้หากันเจอเนาะเพราะบางทีเนี่ย หากันไม่เจอกว่าจะไป Google ไปอะไรโอ้ย คนนั้นแม่หมอคนนั้นมันชื่ออะไรวะ ลืมชื่อไปอีกมันอาจจะคลาดแคล้วกันไปหากันไม่เจอนะเพราะฉะนั้น make sure ไว้ subscribe ไว้เลยนะคะอ่ะเจอกันเดือนหน้านะเดือนนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ